เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BlackCAT นะครับผมและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือเกมที่ชื่อว่า OPERATE NOW Dental Implant นะครับผม เกมนี้เราจะรับบทเป็นคุณหมอนะครับ คุณหมอฟันนะครับ เป็นหมอฟันนะครับ อย่าคิดอะไรมากนะฮะ โดยเกมนี้เป็นค่ายเกมที่ชื่อว่าของ เอ เทน ดอท คอม นะครับ แล้วก็เป็นเกมเว็บเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมแฟลชนั่นเองนะฮะ เอาละก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันนะครับ เราก็ดูหน้าตาตัวละครกันนะครับ โอ้โห คุณหมอนะฮะ ชี้มาทางทันตกรรมนะครับ อือหือ ก็คือการผ่าตัดนั่นเองนะครับ เอาละ เรามาเริ่ม operate กันเลยดีกว่า โดยในส่วนของเกมเนี่ยจะมี สอง ฟังก์ชันก็คือเล่นเป็น intern นะครับ หรือนักศึกษาฝึกงาน แล้วก็ specialist นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเราเล่นเป็น intern นะครับผม เราก็จะมีลาล่านะฮะ คอยช่วยแล้วก็คอยบอกวิธีการทำงานเป็น step step นั่นเองนะครับ ส่วน นักผู้เชี่ยวชาญนี่ก็จะไม่มีการบอกอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือเหมือนเราแบบว่าเป็นคุณหมอเต็มตัวแล้วนะครับ เอาละขอเป็น intern ก่อนดีกว่าครับ เพื่อแบบว่า จะได้รู้การทำงานว่ามันเป็นยังไงดีกว่า ไม่งั้นถ้าเกิดเราไปเล่นเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเนี่ย รับรองคนไข้สีแหง่แก่แน่นอนนะครับ ไม่มีใครบอกอะไรผมนี่แม่งจับชำแหละเละแน่นอน โอเคเรามาเริ่มเป็น intern กันเลยนะคำเตือนนะครับ อย่าพยายามลองทำที่บ้านนะครับ มันไม่ดีนะครับ อันนี้มันเป็นเกมนะฮะ ถ้าเกิดจะทำที่บ้านจริงๆนี่ไม่แนะนำนะครับ และอย่างให้คุณหมอที่ผู้เชี่ยวชาญเขาทำดีกว่านะครับ เอาละนะฮะ มาถึงก็เจอพยาบาลสองคนนะครับ เอ้ย คนเดียว ไอ้นี่น่าจะเป็นคนไข้นะฮะ หัวตั้งมาเชียวครับผม ในขณะที่เล่นเบสบอลอยู่นั้นนะครับผม เจมก็รู้สึกเหมือนว่าจะโดนบอลนะครับ ลูกลูกหลงจากบอลนะครับ โจมตีที่ปากนะครับ ด้านล่างของเขานะครับ ก็ช่างน่าเสียดายยิ่งนักนะครับ ช่างโชคร้ายเหลือเกินนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าการครอบฟันเนี่ยไม่ใช่ ฟังก์ชันที่ดีเท่าไหร่ในการทำฟันนะครับ ที่เสียไปในอุบัติเหตุนะครับ แต่วัสดุที่เราจะใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็คือการทำรากฟันเทียม แล้วก็ทำฟันเทียมนั่นเองนะฮะ โอเค ก็คือการทำรากฟันนั่นเองนะครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มงานกันนะครับผม พวกเราควรจะเอ็กซเรย์กันก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบสุขภาพกระดูกกรามรอบฟันที่บิ่นนะครับ อ่า อ้าปากนะ เห็นลิ้นไก่นะครับ เจมส์ ซุกซนจนต้อง มาหาหมอฟันสินะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็หยิบพอทิซิเนอร์นะครับ พอทิซิเนอร์ขึ้นมา โอเค เจอแล้ว นั่นแหละใส่มันเข้าไปในปากของเจมส์เลยนะฮะยัดเข้าไปในปากเจมส์เลยนะฮะอ้าปากสิเจมส์ เยี่ยมมากตอนนี้เราก็สามารถเอ็กซเรย์ได้นะครับ อ่าโอเคเราก็เริ่มพร้อมที่เอ็กซเรย์นะครับผมคลิกตรงนี้นะฮะจะเป็นการเอ็กซเรย์นะครับ ตรงนี้ก็เอ็กซเรย์กดปุ่มสีแดงใช่ไหม โอเค perfect อืมรู้สึกเหมือนว่ากระดูกรอบฟันเนี่ยของเจมส์เนี่ยจะสุขภาพดีนะครับ เราก็สามารถจะเริ่มงานได้แล้วนะครับเมื่อเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเราก็น่าจะเริ่มงานได้แล้วล่ะครับผม ตอนนี้เราก็เอา พอทิเนอร์ในปากของเจมส์นะครับเอาออกมานะฮะอ่ะอาปากเจมส์เยี่ยมมาก เอาละครับผมเพื่อไม่ให้เจมส์นะครับได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดนะครับที่เราจะทำนะฮะ เราก็จะฉีดยาชาเข้าไปในบริเวณที่เราจะผ่าตัดกันก่อนนะครับผม ขั้นแรกเราจะใช้เจลนะครับเพื่อทาบริเวณที่เราจะผ่าตัดนะครับผม แล้วก็หยิบ numbing gel ขึ้นมาจากโต๊ะนะฮะ อ่าคุณหมอผู้ช่วยลาล่าบอกแล้วนะครับผม อ่าเจอแล้ว numbing gel นะครับอ้าปากที่เจมส์ โอเคเราก็จะใช้เจลนะครับทาไปบริเวณที่เราจะใช้ยาชานะครับ อ่าทาซะ แง่แม่งตรงนี้เป็นเจลนะครับเห็นป่ะชัดเจนไหม ใช่ตอนนี้เราก็สามารถฉีดยาชาได้ในบริเวณนั้นแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็เขาบอกว่าให้เราหยิบเข็มขึ้นมาจากโต๊ะนะครับ เข็มยาชานะครับ อันนี้ไม่น่าใช่เข็มนะฮะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่เข็มเหมือนกันนี่น่าเป็นฟันเลยนะครับนี่แหละครับผมอันนี้แหละครับคือ ยาชานั่นเองนะครับ โอเคเจมส์เราจะฉีดแล้วนะนายพร้อมหรือเปล่า ใส่เข็มเข้าไปในเหงือกนะครับ ฉีดเอื้อ เสียวน่าดู เยี่ยมมากอ่า good work เลยนะฮะ ตอนนี้เจมส์ก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวดแล้วนะครับในบริเวณที่เรา ฉีดยาชาเป็นเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เราต้องผ่าตัดให้เสร็จก่อนที่ยาชาจะหมดฤทธิ์นะครับไม่งั้นเจมส์จะพบกับความเจ็บปวด ตอนนี้เราก็จะใช้ dental Elevator นะครับอ่านี่น่าจะเป็นศัพท์เฉพาะของวงการแพทย์นะครับอุปกรณ์แพทย์เนี่ยผมไม่ขอแปลเป็นไทยนะครับเนื่องจากผมไม่รู้จะแปลยังไงถ้าเกิดแปลผิดไปก็อาจจะ คนอื่นเอาไปใช้แล้วแบบฟังแล้วไปใช้ผิดๆก็ ไม่ดีครับแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับผมพูดทับศัพท์ไปเลยดีกว่า เราจะใช้ dental Elevator นะครับเพื่อทำให้มันหลวมนะฮะ แล้วก็ ยกขึ้นมากับฟันนะครับผม เอาละครับผมหยิบ dental Elevator ขึ้นมานะครับ อ่าอันไหนวะอันสุดท้ายเจอแล้วครับผม ใช้ Elevator นะครับเพื่อทำให้ฟันหลวมนะครับ โอเคเราจะใช้แล้วนะฮะงัดเข้าไปครับคลิก งัดมากงัดมา ตอนนี้เราก็ สามารถเอาฟันออกได้นะครับ โดยใช้คีมนะฮะ โอเคครับผม หยิบคีมขึ้นมาเนี่ยว่าคีม คีม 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 เจอแล้วครับผม แม่งมีเวลาด้วยอะ เวลาหมดนี่น่าจะแบบยาชาหมดฤทธิ์หรือเปล่า ตอนนี้เราก็จะ ทำให้ฟันหลวมนะครับ ก่อนที่เราจะถอนฟันออกนะฮะ จับคีมนะครับ แล้วก็หมุนคีมนะครับ อืม ขยับ ขยับ โอเค ตอนนี้ฟันก็หลวมออกแล้วนะครับผม เราก็สามารถเอาฟันออกได้แล้วนะฮะ เออ ดึงออกไป อ่า ฟันหล่อแล้วครับ เจมหล่อแล้ว ตอนนี้เจมก็หล่อแล้วนะครับ ฟันหล่อฮะ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราจะใช้เครื่องดูดนะครับ เพื่อดูดเลือดนะฮะ เขาบอกให้เราหยิบ surgical suction มานะครับ มันก็คือเครื่องดูดแหละครับผม โอเค ตอนนี้เราก็จะเอาเลือดนะครับ ออกจากบริเวณที่เรา ทำการถอนฟันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อย่า เอาน้ำนะครับ เราต้องล้างปากของเจมส์นะครับ แล้วก็เลือดที่ตกค้างอยู่นะครับ ด้วยน้ำใช่ไหม หยิบสเปรย์ฉีดน้ำขึ้นมานะครับ โอเค เจอแล้วครับผม ตอนนี้เราก็จะใช้สเปรย์นะครับ ฉีดเข้าไปในบริเวณแถวๆนั้นนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืม ที่จะใช้เครื่องดูดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ดูดน้ำนะครับ โอเค เครื่องดูด เอามาดูด ปั๊บ อืม รู้สึกเหมือนแบบว่าเหงือกอะ น่าจะยังอยู่ในขั้นตอนที่เราสามารถทำงานต่อไปได้นะครับ หยิบมีดผ่าตัดขึ้นมาออกจากโต๊ะนะฮะ อ่า มีด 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 อ่า สคาเพล เจอแล้วครับผม ตอนนี้เราก็จะผ่าเหงือกนะฮะ เพื่อเปิดเหงือก อื้อ อ้าย เห็นกระดูกเลย ใช่ปะเนี่ย โอ้ย ตอนนี้เราก็จะเจาะหลุมเข้าไปในกระดูกกรามของเจมส์นะครับผม อืม รู้สึกว่าเราต้องหยิบ <laughs> อะไรวะ ศูนย์จุดหก มม สว่านนะ ขึ้นมาจากโต๊ะ อ่า ศูนย์จุดหก โอ้ เจอแล้วครับผม เจาะเข้าไปจริงเหรอ เอาจริงดิ โอเค เจาะเข้าไปในกระดูกกรามของเจมส์นะครับ อ๋อ เสียงสว่านนี่มันช่าง บีบหัวใจเหลือเกิน Get work นะฮะ โอ้ เราจะเจาะอีกครั้งหนึ่งครับ เจาะครั้งแรกไม่พอครับ เราจะขยาย หลุมอีกรอบนะครับ โดยใช้สว่าน สองจุดแปด มม นะครับ อ่า ศูนย์จุดหก ไม่ใช้ ใช้ สองจุดแปด แล้วก็ขยายรูอีกรอบนึงนะครับ อ๋อ เสียงสว่านนี้แบบ นั่นแหละ ตอนนี้เราก็จะสามารถใส่รากฟันเทียมได้แล้วนะครับผม แล้วก็หยิบ Ratchet Driver ขึ้นมาจากโต๊ะนะครับ Ratchet Driver อันสุดท้ายเลยครับ แล้วก็หยิบรากฟันเทียมนะครับ เอามาใส่ใน Ratchet Driver นะฮะ อันไหนวะ โอเค นี่เองเจอละ เราก็จะใช้ Ratchet Driver นะครับ เพื่อใส่รากฟันในกระดูกกรามของเจมส์นะฮะ เอาละ อืออืออืออืมเข้าไป เยี่ยมมากคุณหมออ่าตอนนี้นะครับ เราจะใส่ impression cap นะครับผม เนี่ยวะ อ๋อ ตรงนี้เลย ตรงเมาส์เลย ใส่เข้าไปนะครับ ตรงรากฟันนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย พวกเราพร้อมที่จะทำถาดพิมพ์แล้วนะครับผม แบบจำลองเหรอ ตอนนี้เราก็หยิบถาดพิมพ์ขึ้นมานะครับ อ่า โอเค เจอละ ใส่เข้าไปในปากของเจมส์นะครับ มันจะทันป่าวะเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ย รู้สึกว่าเยอะเหลือเกิน ตอนนี้คุณก็สามารถเอาถาดพิมพ์ออกมาจากปากเจมส์ได้นะครับผม อ่า เรารู้สึกว่าเขาบอกว่าเราจะต้องใส่ฟันเทียมชั่วคราวนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ฟันเทียมจริงนะครับ ตอนนี้เราก็หยิบฟันเทียมชั่วคราวขึ้นมากันก่อนนะครับ อ๋อ นี่ฟันเทียมจริงยังใส่ไม่ได้ใช่ไหมใส่ของปลอมไปก่อน สี่สิบ วิ โอเค ใส่เข้าไปนะครับ ในรากฟันเทียมนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาดูตรงถาดพิมพ์ที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ Contour Abutment Analog นะครับ เข้าไปในถาดพิมพ์นะครับ เพื่อช่วยสร้างโมเดลนะฮะ อ่า เจอละ อันสุดท้ายแล้วครับผม ตอนนี้เราก็ใส่เข้าไปใน Stone Model นะครับผม ใส่เข้าไป ตอนนี้เราก็สามารถสร้างโมเดลได้นะครับ โดยใช้ Soft Tissue อืม ไหนวะ อันไหนวะ โอ้ เจอละ อันนี้ครับผม เยี่ยม ตอนนี้เราก็สามารถสร้างได้นะครับ โดยการ เอ้า ไม่ได้ดูเวลา เจมถึงกับต้องเข้าฉุกเฉินเลยนะครับ นี่แหละครับผม การทำฟันนะครับ ถ้าเกิดทำช้าไปก็อันตรายเหมือนกันนะครับ พยายามอย่าลองที่บ้านนะครับ มันไม่ดีนะฮะ เอาใหม่ play again โอเคครับผม เรามาต่อกันเลยดีกว่า เมื่อกี้แม่งทำไม่ทันนะฮะ เจมถึงก็ไปห้อง ไอ ซี ยู นะครับ ตอนนี้เราก็ยืมตัวเจมมาใหม่อีกรอบนึงนะครับผม ตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เราใส่ Contour Abutment Analog เข้าไปนะครับ ในรอยพิมพ์นะครับ นี่ครับ ถาดพิมพ์นะฮะ แล้วไอตัว Abutment Analog นะครับ จะช่วยให้เราสร้างโมเดลนะครับ ของแบบจำลองร่างรากฟันเทียมนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เวลาเหลือเฟือนะครับ โอเค น่าจะทันอยู่นะฮะ Continue เราจะไปกันแบบช้าๆนะครับ หยิบ Abutment Analog ขึ้นมานะครับ โอเค ใส่เข้าไปใน Stone Model นะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถสร้างโมเดลได้แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ soft tissue จากโต๊ะนะฮะ ไหนวะ นี่ไง ejector เยี่ยมยอดนะครับผม เราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ บาบลาดเป็นขนมเค้กเลยฮะ ตอนนี้เราก็ทำให้มันสมบูรณ์นะครับ โมเดลนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ เป็นงานมากนะครับ ทำคนไข้ตายมาแล้วนะครับ คนนึง โอเค <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้นะครับ พวกเราก็จะใช้ Contour Waxing นะครับ ใส่ลงไปบน Abutment Analog นะฮะ Abutment Analog อ่า Contour Waxing ใส่เข้าไปนะครับข้างบน โอเค พวกเราจะจบโครงสร้างนี้นะครับกับ Custom Make Crown นะครับ อืม Custom Make Crown อันนี้น่าจะเป็นฟันที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน Contour Waxing นะครับ ปั๊บผม ตอนนี้คุณก็สามารถ remove ได้แล้วนะครับ เอาออกมานะครับ โอเค เราก็ได้มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะใส่ฟันเทียมจริงนะครับผม เข้าไปในปากของเจมส์นะครับ โอเค หยิบฟันเทียมจริงมานะครับ ฟันเทียมจริงก็คือ Final เนี่ยนะครับผม โอเค Final Prosthesis ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปเราควรใส่ซีเมนต์ก่อนนะครับผม ใส่ซีเมนต์เข้าไปใช่ไหม โอเค ทาซีเมนต์ก่อนนะครับ เพื่อยึดติดกับรากฟันนะครับ ทำให้ฟันมันแข็งแรงนะครับ ไม่หลุดไปไหน แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย เยี่ยม โอ้ อะไรทะลักออกมาเลย เราก็จะใช้ scaler นะครับ เพื่อ remove นะครับ ซีเมนต์นะครับ โอเค เราจะใช้ scaler เพื่อ remove ซีเมนต์ที่ทะลักออกมานี่ใช่ไหม อันแรกเลยครับผม ตอนนี้เราก็จะ remove ซีเมนต์ที่หลุดออกมานะครับ ที่มันเป็นส่วนเกินนะครับ เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการออกไป เอาละครับผม ตอนนี้เราก็จะทำการเย็บนะครับ เย็บเหงือกนะฮะ อุ้ยแปดวิตายแล้วลืมดู อ่ะหยิบที่เย็บขึ้นมาจากโต๊ะนะครับ ห้าวิทันไหม สี่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จยัง โอ้โห เกือบไม่ทัน โอ้ โอเค เจมส์ก็กลับมายิ้มสดใสร่าเริงนะครับ หลังจากที่ฟันบิดเบี้ยวไปเลยทีเดียว โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ part หน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ see you again tomorrow เอ้ย ยังไม่ใช่ tomorrow แต่ไม่รู้ to ไหน โอเค บ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ